อย่างนั้น ไม่ใช่จะไปวิ่งไปนั่นวิ่งไปนี่ไปคุยตรงโน่นไปโผล่ตรงนี้ มันไม่จำเป็นอะไรเราไม่ต้อง มันเจ็บมันป่วยเออก็ไปถามไถ่กันดูมันเป็นยังไง เนี่ย ให้มีความอดทนอย่างนั้นให้มีความแก้ไขอย่างนั้นเรามันจึงจะทัน ไอ้ทันกิเลสอ่ะอย่างนั้นเราจะไม่ทันเลยกิเลสอ่ะไม่ทันมันออกกิเลสมันออกหน้าเรา ไม่ใช่กิเลสมันตามหลังเรานะมันออกหน้าเรานะ อืม มีแต่มันออกหน้าเราไม่มีหรอกเราจะได้ออกหน้ามันอ่ะ เนี่ยไม่ว่าอะไรเห็นไหม มีแต่กิเลสมันออกหน้าไอ้โน่นไอ้นี่เจ้ากี้เจ้าการโอ้ย อืม เนี่ย เพราะอย่างนั้นจึงมันน่าเบื่อน่าหน่ายแต่ที่มันไม่น่าเบื่อน่าหน่ายคือเราไม่เห็นนะ กลับเห็นดีอีก นอนจะได้มีแรงกินให้มากจะได้มีแรงเนี่ย อ่า งานหนักจะไปทำมัน เดี๋ยวมันจะตายนะ มันกลับดีไปอย่างนั้นนี่ก็เลี้ยงกิเลสอะเทียเนี่ย มันนั่งไปพอคู่ก็หลับแล้วหัวก็ตกละ เออ เจ็บหน่อยก็จะตายแล้วเอาแล้วนะ นี่เราไปเลี้ยงกิเลสไปเลี้ยงมันไว้ทำไม เราจะไปเลี้ยงมันไว้ทำไมมันมีประโยชน์อะไร ตายคืนนี้มันก็ตาย ตายวันนี้มันก็ตายตายเดี๋ยวนี้มันก็ตายอีกร้อยปีมันก็ตาย ใครอะมีไม่ตาย ไปเสียดายตายอยากอะไรมันตายมันตายไปสิเพราะให้กิเลสอะมันตายอะ เรามันตายที่ไหนก็เล่า อืม ก็ทำให้กิเลสมันตายเถอะครับ เนี่ย ถ้ากิเลสมันไม่ตายมันก็ดิ้นรนอยู่อย่างนั้นแหละเอายังไงก็ไม่รู้เรื่องหรอกพูดยังไงก็ไม่รู้เรื่องบางทีพูดเหมาะๆไม่รู้ภาษาคนซ้ำ อืม เอาแต่เรื่องกิเลส นี่แหละเพิ่นจึงมาหัดฝึก เอานิสัยเอาปัจจัยแก่ทางมรรคนิพพาน จึงว่าเอาความห้าวหาญ ถ้าเรามาฝึกอย่างนี้ไม่มีนิสัยไม่มีปัจจัยทางมรรคนิพพานนี่เราจะไปเอาความห้าวหาญมาจากไหน เขาชวนโกรธก็โกรธเอาละเขาชวนรักก็รักเอาละ นะ ชวนตีก็ตีชวนต่อยก็ต่อยเอาละ นี่แล้วมันจะไปได้หรือ เออหมอหมอเขายังไม่ได้ชวนด่าเลยเราไปด่าเขาก่อนแล้วนะ แล้วมันจะทำยังไงมันจะอยู่กันได้ เออ มันเป็นยังไงเนี่ยต้องอ่านอยู่เรื่อยอ่านเราเนี่ยต้องอ่านอยู่เรื่อย อืมเพราะฉะนั้นจึงว่ากรรมเป็นของของตนเนี่ยมันโผล่มาจากปากมันเป็นกรรมทั้งนั้น มันโผล่มาจากตาเป็นกรรมทั้งนั้น มันโผล่มาจากหูเป็นกรรมทั้งนั้นทั้งกรรมดีทั้งทั้งกรรมชั่ว ที่เราจะได้มาบวชก็เพราะกรรมดีเนี่ยที่เราจะได้ทะเลาะกันก็เพราะกรรมชั่ว เนี่ยมันเกิดกรรมอยู่ตรงนี้แหละ เออมันจึงแบนไม่ได้ เนี่ย มันไม่ใช่เกิดที่อื่นหรอกไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ไอ้ดีก็เกิดตรงนี้ไอ้ชั่วก็เกิดตรงนี้แหละไอ้พออกพอใจก็ตรงนี้แหละ เนี่ย เราจึงมาหลงกันอยู่เนี่ย จึงไม่ได้เสียสละอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน พากันให้มัน มองเข้าไปไม่ใช่ไปนั่งให้มันหลับสับงอกสับแงกงั้นมันจะมีปัญญาอะไร เออ มันไม่มีปัญญาดอก ก็เราขับกิเลสตัณหาไม่ได้ไม่มีปัญญา ถ้าเราขับได้ที่มันจึงมี เพราะฉะนั้นเรามาบวชนี่ ยิ่งหลายวันยิ่งหลายเดือนยิ่งหลายปียิ่ง ยิ่งมีกำลังยิ่งเป็นตัวอย่างเขา คนทั้งหลังก็จะเอาตัวอย่างได้ยังไงเรามาอยู่วัดเป็นตัวอย่างเขาไม่ได้ เนี่ย คนมาที่หลังก็จะได้ถามว่า เป็นลูกก็ดีเป็นหลานก็ดีเนี่ยเออต้องทำอย่างนั้นลูกต้องทำอย่างนั้นหลานลองดูที่บางทีจะมีความสุขมั่ง นี่ไอ้ตัวเราทำไม่ได้แล้วไปบอกคนอื่นหาความสุขมันจะได้ความสุขตรงไหน ไปเอาความสุขที่ไหนให้เขา ดีไม่ดีเขาก็ลากคอไปเลี้ยงลูกให้เขานั่นล่ะความสุข ความสุขมันอยู่ตรงนั้น เออ ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้เขาสบายนี่ แล้วมันตัวอะไรอ่ะมันลากไปอย่างนั้นอ่ะ ตัวตัณหาหรือตัวอะไร ลูกกูหลานกูข้าวกูของกูเมียกูผัวกู หรือตัวอะไร เราไม่เคยไล่หานี่สงสารมันสงสารลูกเดียว นี่แหละไอ้สงสารนี่แหละมันพากันลำบาก เพราะสงสารไม่ไม่มีสงสารเจ้าของสงสารแต่คนอื่น เนี่ย เพราะฉะนั้นเรามานึกถึงอ่ะในสมัยนี้นะ พ่อแม่มาอยู่วัดนี่ลูกจะมาเยี่ยมไม่มีต้องลูกไปเยี่ยมบ้านอ่ะดูที เราลองทรมานเขามั่งที กี่ปีกี่ปีช่างมันมันอยู่ได้ไม่ตายก็ช่างหัวมันมีกินไปมือหนึ่งมือหนึ่งไปเยี่ยมมันทำไม เนี่ยให้มันได้มาเยี่ยมมั่งมาเห็นมั่งมันจะได้มีน้ำพริกผักต้มมีไอ้นนไอ้นี่คิดถึงมั่งนี่เขามีกินเขาสบายเขามีรถมีลาเขามาไม่ได้โอ้ยพุทโธพุทธังเอ้ยมีตั้งแต่เราเป็นขี้ข้าเขาลูกเดียว เออ เนี่ย ดีไม่ดีถ้ามีเงินก็จะห่อไปให้มันอีก กลัวเขาเราว่า ว่าเราไม่ดีนี่แหละ เพราะฉะนั้นการภาวนามันจึงช้า มันไม่เห็นไม่มันไม่มันไม่เกิดประโยชน์ มันช้าเพราะว่าจิตของเราเนี่ยมันไปคล้องอยู่ อ่า คล้องอยู่กับของรักของชอบใจมันไปคล้องอยู่งั้นเมื่อมันไปคล้องอยู่งั้นมันทำให้เราช้า อืม ถ้ามันสละออกได้เนี่ย ไปคล้องเขาทำไม เราเกิดมาคนเดียวเราก็ต้องตายคนเดียวมันไปตายพร้อมกันหมดทั้งโคตรได้ที่ไหน อ่าบางทีเขาเกิดทีหลังก็ตายก่อนบางทีเขาเกิดก่อนตายทีหลังอะไรมันวุ่นสับสนอลหม่านกันอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นในเวลาเรายังไม่ตายเนี่ยให้พากัน พากันเอาเขาอย่าไปเห็นแก่ปวดอย่าไปเห็นแก่เมื่อยอย่าไปเห็นแก่ลำบากลำบนโอ้ย โธ่พุทธังเอ้ย คิดดูเถอะมันมีอะไรของดีเนี่ยสกลกายแล้วเนี่ยลองดูทีไปเอาอะไรมาทำเนี่ย มันงามอยู่เนี่ยเอาอะไรมาทำ อืม ลองไล่ดูดูเนี่ยมานั่งไล่ดูแล้วโอ้จึงว่าตื้นตัน เลือดของแม่ที่ไม่ออกมาน่ะขาดประจำเดือนน่ะเอาไปไหนเอาไปทำอะไร สมพอมันตายมันเน่าเป็นเลือดเป็นหนองโอ้ยมันเหม็นน่าเกลียดน่ากลัวโอ้ยมันก็ไอ้เลือดก้อนนี่แหละเนี่ยเอามาให้ธาตุให้ขัน กลั่นกรองเข้าเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยเราก็มานึกว่าโอ้โหได้วิเศษมาเหลือเกินอ่ะไปจกเอาไอ้ เพชรเอาพลอยมาปั้น เราไม่ได้เอามาคิดเนี่ยมันว่ามันเป็นของสกปรกเราลองเอามาคิดดูดูโอ้ ตาย อืม เนี่ยเราได้มารู้นะรู้โมรู้คุณรู้บุญรู้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แม่ เราก็ได้เลือดก้อนนี้เอง เมื่อก่อนเขาหลั่งไหลออกอยู่เรื่อยเปื้อนดากเป็นต้งดำดำแดงแดงน่ะเห็นไหม ใครก็น่าเกลียด เนี่ยบัดมาเข้ามาปั้นไปเป็นก้อนนี่ทำไมมันไม่น่าเกลียดทำไมมันไม่เอามาน่าคิด มาแก้กิเลสตัณหาของมันเวลามันเกิดขึ้น มันน่าจะเอามาคิด เราเป็นแม่คนเป็นอะไรรู้ไหมว่าเลือดนั่นเอาไปทำอะไร เมื่อก่อนไม่มีคู่ไม่มีครองหรือยังไม่ปฏิสนธิอะไร เขาก็เปลี่ยนแปลงกันไป เนี่ยพอมันได้ปฏิสนธิแล้วแพ้ท้องแล้วเอาล่ะทีนี้เอาไปไหน นั่งดูที ให้มันเห็นดูทีว่าเขาเอาไปไหนเอาไปปั้นตรงไหนเอาไปทิ้งตรงไหน เอาไปใส่กระโถนตรงไหนไปใส่ส้วมตรงไหน ลองหาดูทีหาเอาหลักความจริงอ่ะ ลองดูที เนี่ย ไม่ว่าผู้ชายไม่ว่าผู้หญิงอ่ะมันเอามาจากอะไรเอาวิเศษมาจากไหน มันไม่ได้เอาของวิเศษมาจากไหนนี่ มาจากเลือดนั่นเอง เนี่ยแล้วเราก็ยังมา เราก็ยังมาหลงอยู่นี่โอ้ยตาย แล้วอีกภพไหนชาติไหนเราจึงจะตื่น เนี่ยเมื่อเราไม่ตื่นแล้วก็อย่างนี้แหละพอมาได้เขาแล้วก็นึกว่าเราเนี่ยวิเศษเหลือเกินอ่ะสวยเหลือเกินอ่ะงามเหลือเกินอ่ะหนุ่มเหลือเกินอ่ะสาวเหลือเกินอ่ะโถทาง บัดเวลามันเป็นฝีเป็นหนองอะเห็นไหม บีบออกมามันเป็นไงน้ำหนองอะ ช้ำเลือดช้ำหนองอะ เป็นไงมาจากอะไร อืมแล้วยิ่งมันไม่มีลมหายใจละสามสี่คืนเนี่ยหกเจ็ดคืนเอาละที่มันจะไหลมาออกจมูกออกปากออกตาออกหูออกอะไร ทวารหนักทวารเบาตรงไหนเป็นแผลเป็นผื่นมันก็จะออกมาเนี่ย หนอนก็จะไซเข้าไป หนอนข้างในมันก็จะไซออกมา แต่เราลองนั่งไล่หามันดูที มันมันจะมีขี้เกียจขี้ข้านตรงไหนอ่ะมันจะมีเมื่อยมีปวดตรงไหนนะมันมีแต่โอ้โห ไม่น่ามาหลงไม่น่ามาเพลิดเพลิน เนี่ย มาเพลิดเพลินตามของเน่าของปวดของเมื่อยของเจ็บของอะไรเนี่ย มันไม่น่ามาเป็นอย่างนี้เราก็ยังมาเป็นอย่างนี้ เนี่ย นี่แหละ ให้เราหา เราจะได้ของดีในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย พอหาจบแล้วมันก็จบอ่ะเขาเรียกว่าปัญญาวิมุตติ เนี่ยคนคิดหา มันติดอยู่อะไร พอมันสุดปัญญาแล้วนั่นแหละมันก็วิมุตติมันก็นั่งเฉยมันก็มีสลังอุเบกขานี่ มันก็ตรงนั้นแหละ นี่มันก็จะเบาแหละทีนี้มันไม่ไปติดหนุ่มไม่ไปติดสาวไม่ไปติดอะไรอ่ะรักโลภโกรธหลงอะไรสิ่งต่างๆผลักออกก็มีแต่ตื่น นี่ เมื่อมันตื่นแล้วมันจะมีอะไรมันก็ไม่มีเนี่ย เพราะมันดับกิเลสตัณหาต่างหาก ครั้งแรกเรามาเพลิดเพลินในกิเลสตัณหาต่างหากพออกพอใจเนี่ย พอเรามาเพิกมันออกเราก็เห็นอย่างนี้โอ้ ไอ้เจ้าหมอนี่ไปแล้วนี่มันสบายมันเบาอย่างนี้นะไอ้ตรงหมอนี่ยังอยู่นี่ดิ้นรนอ่ะ อ่ามันจึงไม่รู้จักอิ่มมันจึงไม่รู้จักพอไงอ่ะมีแล้วก็ไม่รู้จักพอก็ไอ้เจ้านี้แหละ แล้วเรายังจะมาเป็นขี้ข้ามันอีกกี่ภพกี่ชาติ ต้องมาอิจฉาพยาบาทกันอยู่เนี่ย อ่า หมอหมอก็ไปชวนลูกช่วยอิจฉาช่วยพยาบาทเอาแล้วเนี่ยช่วยฆ่าช่วยแกงนี่ ตัวเองยังเอาไม่พอบาปไอ้คนอื่นช่วยอีกมันมันเป็นอยู่อย่างนี้แหละ นี่เราไม่เห็นน่ะเรามัวแต่เลี้ยงมันไว้ให้มันอิ่มหนำสำราญให้มันมีความสุข เพราะอย่างนั้นแหละเราจะเอาความสุขที่จริงอ่ะ เราต้องมีปัญญา แก้ไข เมื่อเรามีปัญญาแก้ไขอ่ะ มันก็จะเปลื้องทุกข์ออกไปได้ เมื่อมันเปลื้องทุกข์ออกไปได้อ่ะ ที่หลังมันก็ยิ่งขยันนะที่ มันจะขี้เกียจทำไมอ่ะ มันนอนกอดกิเลสตัณหาทำไม มันได้อะไร พอกิเลสตัณหามันออกไปแล้วมีแต่ทะเลาะกันเห็นไหม มึงยังงั้นกูยังงี้เอาแล้ว นี่ แล้วเราก็เนี่ยลองไล่ดูทีนะ มีขาเจ็บขามีแขนเจ็บแขนมีอะไรอยู่อย่างเนี้ยมันยังไม่พอใจอ่ะ ยังไม่รู้ตัว เห็นไหม เจ็บหลังเจ็บเอวเจ็บอะไรอ่ะ มีร้อยแปดมันก็เจ็บหรอกเจ็บหัวปวดท้องนี่ยังไม่น่าเบื่อนี่ยังไม่ได้คิดแต่คิดแต่ไปอื่น อ่าเราลองคิดดูที ไอ้ที่มันเป็นอยู่นี่มันเพราะอะไรมันเพราะกิเลสตัณหาอะไรมันไปลากออกมา แล้วทำไมมันชอบอกชอบใจอ่ะเพราะไม่เจ็บแล้วมันลืมเลย มันเป็นเพราะอะไรเนี่ย เราต้องค้นคิดเข้าไป เมื่อเราค้นคิดเห็นแล้วอ่ะ เราก็จะได้คลายคืนให้โลก ไม่งั้นเราคลายให้เขาไม่ได้หรอกไอ้ตัณหานี่ โอ้ยมันดีทั้งนั้นแหละ อะไรอะไรมันก็ดีหมด อืม เนี่ยมันจึงว่า ไปอยู่ไหนมันก็ไม่มีสุข อยู่ไหนมันก็ไม่มีสุข มันจะมีสุขยังไง เห็นไหมหมาเมื่อกี้มันแย่ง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 กันอยู่หยอกกันไปหยอกกันมามันก็กัดกันเห็นไหม ผัวเมียกันเหมือนกันนะหยอกกันไปหยอกมามันก็ด่ากันอ่ะในมุ้งมันก็ด่ากันได้ อ่า มันก็เหมือนกันอย่างนั้นนะเขาเรียกว่าสัตวะ ผู้คล้อง มันคล้องได้อะไร คล้องอยู่อะไรมันราคะโทสะโมหะนี่เองมันก็คล้องอยู่นี่เอง อย่างอื่นไม่คล้องนอก ทำคล้องในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โอ้มันมีแต่ความขยันดิ มีแต่ความก้าวหน้าที่เราลองสังเกตดูที่ครูบาอาจารย์องค์ไหนท่านมีความขยันทั้งนั้นโอ้ ท่านไม่จนหรอก เออไม่มีจน แต่เรามันจนปัญญาเนี่ยกลัวจะเมื่อยกลัวจะปวดกลัวจะลำบากลำบนกลัวจะอะไรว่าเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วเอาไป อืมแล้วเมื่อไหร่เราจะเปลื้องทุกข์ออก ท่านยังว่าทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพสุอนันุสุเตสุธัมเมสุเนี่ยกำหนดเข้าไปสิมันก็จะได้เห็นเอ๊ ยานางขี้นางเนี่ยไปทางหน้าเราก็จะไม่แบกทุกข์อย่างนี้หรือ ที่ผ่านมาเราก็ทุกข์อย่างนี้หรือ เออแล้วเราจะแบกไปอีกกี่ชาติถ้าเราไม่คิดออกอ่ะ เนี่ยเราจะแบกไปอีกเท่าไหร่ เนี่ยเกิดมาก็มาแบกกันอยู่อย่างนี้ มาทะเลาะวิวาทกันอยู่นี่มารักกันอยู่นี่มาชอบกันอยู่นี่โอ้ย เราออกไม่ได้ดอก อ่าก็เพราะเราชอบ เกลียดนึกว่ามันจะไม่เอามาหรือมันยิ่งกลับเอามา จึงว่ามีตัวอิจฉาตัวพยาบาทเนี่ยเกลียดมันน่าจะทิ้งมันไม่ทิ้ง เนี่ย เออรักยังพอเอามาเนี่ยเกลียดไม่น่าเอามาเนี่ยมันยังเอามา เนี่ยน่าเบื่อไหม อืมน่ารักไหม เกลียดเขาแล้วยังเอาเขามาคิดนี่นี่แหละมันยังได้เกิดเป็นลูกเป็นเต้าลูกเกิดมาก็ยังฆ่าพ่อฆ่าแม่ลูกทรพีทรพากันเพราะอย่างนี้แหละมาแล้วก็พูดกันไม่ออกแล้วฮะนี่พูดกันไม่รู้เรื่อง เนี่ยไอ้เพราะไอ้เจ้าตัณหานี่ เพราะฉะนั้นล่ะ เรามาประพฤติปฏิบัติมาแก้ไข จริตนิสัยก็พากันแก้ไข ทำยังไงมันจะดีทำยังไงมันจะงามทำยังไงมันจะเหมาะทำยังไงมันจะควร เราก็รีบกันเข้า ชีวิตเรายังพอทำได้แข้งขายังพอเดินได้ อะไรยังพอเดินได้ ไปกดไปกิดก็เหมือนกันล่ะจะหลับจะนอนนี่นั่งไม่ต้องไปกลัวหรอกว่ามันจะไม่ได้นอนเนี่ยนอนไม่หลับไม่ต้องไปกลัว ถ้าคนภาวนานี่ เออ บางทีเขานั่งสองสามชั่วโมงเลยไม่ต้องนอนเลยสบายลุกขึ้นมาเดิน เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ไปง่วงหรอก มันเลยความง่วงแล้วมันเห็นความง่วงนี่ว่าเป็นเจ้าทุกข์แล้วมันจะไปเอามาทำไมง่วงอ่ะ มันจะเอามาทำไม มันไม่เห็นความง่วงเป็นเจ้าทุกข์ก็เอามาละที่ปล่อยสลึมสลือสลึมสลือไปอย่างนั้นอ่ะ มันก็ง่วงอยู่อย่างนั้นมันก็เป็นอยู่อย่างนั้น เนี่ยเขาเรียกว่าปล่อย เราเห็นความง่วงนั่งดูความง่วงง่วงได้ยังไงไม่ง่วงหรอก ไม่มีง่วง เนี่ยนั่งดูความเมื่อยเนี่ยเมื่อยเอาเมื่อย มันเมื่อยไปไม่ได้ นี่จิตปัสสัทธิมี กายปัสสัทธิมีมีอยู่ในเรานี่แหละแต่เราทำไม่ถึงมันก็เลยเห็นแก่ตัว เห็นแต่แก่ความลำบาก เกิดมาก็มีแต่สร้างกรรมสร้างเวรสร้างอะไรไปต่างๆนานาเห็นเป็นของดิบของดีไปอย่างนั้นมันก็เกิดมาก็มีแต่โรคแต่ภัยโอ้ยก็มาเอากันแค่นี้ เออ มาอยู่กันแค่นี้มาตายกันแค่นี้แล้วทำไงจะอยู่กันได้ เขาก็อยู่กันได้งั้นอ่ะอยู่ด้วยการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ก็อยู่กันได้งั้น เขาอยู่กันได้เพราะในการนั้นได้เบียดเบียนถ้าไม่ได้เบียดเบียนอยู่กันไม่ได้ เนี่ย เหมือนอย่างสามีภรรยาไม่ได้ทะเลาะกันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกดีเหลือเกินไม่รู้จะทำไง มันต้องงุ้มงุ้มยิ้มยิ้มงุ้มงุ้มยิ้มยิ้มเรื่อยไปอย่างนั้น ถ้าอยู่ด้วยกันได้ เหนื่อยแล้วก็หลับ นั่นแหละปัญญาวิมุตติเขา <laughs> ปัญญาวิมุตติเขาเป็นอย่างนั้นคนครอบครัว พอเหนื่อยแล้วก็หลับ มันมีอยู่เท่านั้น มันไม่มีเตือน เนี่ยเมื่อมันไม่เตือนแล้วมันก็ไม่เห็นนะ มันจะไปเห็นยังไง เนี่ยเพราะงั้นถึงปลุกให้มันเตือนเอาให้มันเตือน อ่ามันไม่อยากเตือนยิกให้มันเจ็บ เนี่ย เอาให้มันเจ็บเขามีวิธีหลายอย่าง มันไม่สงบกั้นใจให้มันตาย เนี่ยมันต้องสงบสิ ทีนี้เราไม่กลัวเนี่ยไม่ลงอ่ะไม่ลงทุนไม่ลงแรงอ่ะมันก็เลยกลัว เดี๋ยวจะเป็นนั่นเดี๋ยวจะเป็นนี่เดี๋ยวจะไม่ได้มรรคได้ผลไม่ไปเอามรรคตรงไหนเอาผลกันตรงไหน อืม ผัดวันประกันพรุ่งกันอย่างนั้นไปเอากันตรงไหน ไปเอาที่ไหนไปเอาเมืองไหน เอาอีพ่ออีแม่เราไปหาที่เราจะไปเอาเมืองไหนถ้าเราไม่หาเมืองมนุษย์เนี่ย เออ ไปเอากันที่ไหน เนี่ยเราต้องการอะไรเรามาบวชนั่นน่ะ เพื่อนมาให้ละอะไร ให้เห็นทุกข์เห็นโทษอะไรถ้าเราเห็นทุกข์เห็นโทษนั่นแหละ เราก็ไม่อยากจะไปหยิบยกมันมาดอกไอ้เรื่องรักเรื่องโลภเรื่องโกรธเรื่องหลงเนี่ย มันเป็นธรรมชาติของสัตว์ที่คล้องอยู่ เนี่ย เพราะอย่างนั้นนะเอ็ดเราจะไม่ให้จิตของเรานี่ไปคล้องอยู่เนี่ยที่ตรงนี้แหละ อ่าไม่ให้มันไปคล้อง มาหัดกันตรงนี้แหละมาแก้ไขกันตรงนี้ เนี่ยใครแก้ไขได้ก็จะรู้ท่านยังบอกว่าปัจจันตัง ใครแก้ไขไม่ได้ก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไงเนี่ย มาแก้กันตรงนี้ ใครแก้ไขได้มันก็เบา เป็นอะไรมันก็เบาทั้งนั้นเจ็บมันก็เบาป่วยมันก็เบา อะไรมันก็เบา ตายก็เบา ไม่หนักหรอก ไม่รู้จะไปไม่รู้จะไปเกาะอะไร ไม่รู้จะไปเอาอะไรเราก็รู้แล้วว่าในโลกนี้มีแต่หลงรักหลงชังหลงกังวลอยู่แค่นี้ถ้าเราออกจากรักจากชังจากกังวลได้แล้วมันจะมีอะไรหนักไม่มี ไม่มีหรอก เนี่ย ไอ้สิ่งที่มันมีก็ไอ้หลงรักหลงชังหลงกังวลเนี่ยหลงกันอยู่อย่างนี้เจอหน้ากันก็แหมมันหน้าฟันหัวยังเอาละ เนี่ยมันกังวลอยู่อย่างนี้ แล้วมันเมื่อไหร่มันจะคลายมันก็ไม่คลายเมื่อมันไม่คลายแล้วมันก็ผูกมัดอยู่นี่เกิดมาก็มาแบกกันอยู่อย่างนี้มาเอากันอยู่อย่างนี้ พี่กันก็ตามน้องกันก็ตามลูกก็ตามหลานก็ตามมาห่วงกันอยู่อย่างนี้ เราไม่ไปสงเคราะห์มันใครจะไปสงเคราะห์นั่นล่ะ มันเป็นกันอย่างนั้นนะ มันไม่เป็นอนิจจังไม่เป็นทุกขังไม่เป็นอนัตตา ทีนี้เราบอกว่ามรรคผลนิพพานมันไม่มีหรอกเหมือนอย่างพวกมหาเขาว่านิพพานก็แปลว่าตายจะไปหาทำไมให้มันลำบากเนี่ย เขาเรียนมหามาได้เขามาว่านี่ตายเรานี่สังเวชเลยพอได้ยินเขาอือทำไมเป็นอย่างนั้น เขาเรียนมหาได้สี่ประโยคห้าประโยคเขาน่าจะคิดลึกกว่าเราเนี่ย เรานี่เป็นหลวงตา อืมมันน่าจะคิดตื้นกว่าเขานี่มันไปมาบุโธ มันพวกนกแก้วนกขุนทองแท้ๆเทศเพาะสนอสด แต่ว่าเอาหลักความจริงไม่ได้ นี่แหละพวกเรามาประพฤติปฏิบัติ ฟังกันเข้าเสียสละกันเข้าแก้ไขกันเข้าอดทนกันเข้า อ่าเราก็จะอยู่เป็นสุขความสุขอยู่ที่ความอดความทน ทนไปทนไปจนว่ามันไม่ทน อ่าพอเราทนไปมากๆมันไม่ทนหรอก มันจะเฉยนั่นแหละมันจะหมดเรื่องกันตรงนั้นแหละ ท่านจึงว่านะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา เนี่ย คำว่าวิมุตติเนี่ยมันหลุดออกจากกิเลสตัณหานี่เอง มันยังไม่ทันออกจากร่างหรอก ที่มันออกจากร่างแล้วก็มี อะไรอะเสนิพพานอะไรเสสานิพพานอะไร กิเลสตัณหาดับก็มี เนี่ย แล้วพอเราฟังตรงนี้เราก็อยากได้แต่นิพพานนั่นที่อยากให้มันดับแต่เราไม่ดับนี่ไม่ดับกิเลสตัณหานี่ปล่อยให้กิเลสตัณหามันฟู อยู่นี่ มันก็เลยหมดท่ากันตรงนี้ นี่แหละ เราจะว่าเราบุญน้อยก็ถูกเราจะว่าเราบุญมากก็ถูก แต่วิตกวิจารมันน้อยแล้วก็ไปปล่อยให้ความง่วงเหงาเหานอนสิ่งต่างๆมันเข้ามาครอบงำซะหมด มันก็เลยไม่ตื่น สิ่งไม่ตื่นก็เลยไม่เห็นทุกข์เห็นโทษ เมื่อไม่เห็นทุกข์เห็นโทษก็มาแบกทุกข์แบกโทษกันอยู่อย่างนี้ละ เกิดมาชาติใดภพใดก็โอ้ยมาเอาแค่นี้ละเอาแค่นี้ก็ดีแล้วเนี่ย ได้มาบวชก็ดีแล้วไม่รู้บวชเอาอะไรอ่ะเอาละ ถ้าถามเข้าไปถามเข้าไปมันได้อะไรบ้างมันเป็นยังไงบ้างเราทำไงจะตอบถูกบวชเอาบุญ บุญอยู่ที่ไหนอ่ะ เออ บุญอยู่ที่ไหน บุญอยู่ที่ความสงบมันสงบไหม เออ ถ้ามันไม่สงบเราจะเห็นไหมบุญอ่ะ มันก็ไม่เห็นนะสิ ถ้าเราสงบล่ะอืมก็นั่งชมบุญของเจ้าของนี่โอ้อัศจรรย์เนาะเราเกิดมาไม่ได้นึกได้ฝันว่าจะได้ชมบุญอย่างนี้แน่ มันดีอกดีใจอย่างนั้นปัสสตังอ่ะ จะเห็นได้เฉพาะตนมันดีใจอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้น เนี่ยไม่ใช่จะตามมาแต่ตัวหนังสือ ถ้ามันดีใจอย่างนั้น เนี่ยมันดีใจอย่างนั้นมันก็มีความสุขมีความปลื้มอกปลื้มใจมันจะไปง่วงไปเมื่อยมีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นแหละการแสดงธรรมมาก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติไว้แค่นี้ <coughs>